สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่านกลับมาพบกันเป็นประจำนะคะกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขจากสถิติย้อนหลังเพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจ ก่อนที่แอดจะพาทุกท่านไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2568 แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลของงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ ในงวดที่ผ่านมาแอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ให้ที่เลขเด่น 8 แล้วก็รอง 3 นะคะ ซึ่งแนวทางในส่วนของเลขเด่น 8 ที่แอดวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณานะ อันนี้ก็ไปตรงกับ 2 ตัวบนของฮานอยเฉพาะกิจนะคะ ส่วนแนวทางของเลขรอง 3 นะ อันนี้ไปตรงกับ 2 ตัวล่างของฮานอยเฉพาะกิจ และก็ 2 ตัวล่างของฮานอยพิเศษนะคะ ก็ถือว่าแนวทางของเลขเด่น 1 และรอง 2 ที่แอดวิเคราะห์ให้ไปก็โอเคก็พอจะเข้าอยู่นะคะสำหรับเมื่องวดที่ผ่านมา แต่ยังไงแอดก็ต้องขอย้ำอยู่เสมอนะคะว่าไม่มีใครล่วงรู้ผลรางวัลล่วงหน้านะคะ ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนแอด ทำได้แค่เพียงวิเคราะห์จากข้อมูลสถิติย้อนหลัง แล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาย้อนดูแนวทางตัวเจาะที่แอดได้ให้ไว้ เป็นแนวทางเมื่องวดที่แล้วกันอีกครั้งนะ แอดได้ให้ตัวเจาะไว้นะคะที่เลข 53 นะ ซึ่งอันนี้ก็ไปตรงกับ 2 ตัวล่างของฮานอยเฉพาะกิจนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวเจาะที่แอดให้เป็นแนวทาง เมื่องวดที่แล้วเข้าแค่หน่อยเดียวนะคะ FC แล้วก็ในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัวในรอบที่ผ่านมาก็เสียดายหลุดอีกแล้วนะคะ ในส่วนของตัว กลุ่มเลข 3 ตัว แต่สำหรับท่านใดที่ใช้แนวทางของแอดไปแล้วมีโชค แอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แนวทางที่แอดนำเสนอในคลิปนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง ตัวเจาะ หรือว่าในส่วนของกลุ่มเลข 3 ตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังและก็ประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะมิได้ชักชวนให้เล่นการพนันและไม่สามารถรับผลการันตีได้ 100% นะคะ FC ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสมนะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะจาก FC ที่ติดตามกันมาโดยตลอดแม้ว่าบางวันแอดจะวิเคราะห์พลาดไปบ้างแต่ก็ยังติดตามแล้วก็ให้กำลังใจมาอย่างต่อเนื่องขอบคุณจริงๆนะคะก็ดีใจค่ะที่ได้แบ่งปันแนวทางให้กับทุกท่านนะคะหาก FC ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณาแอดจะขอบคุณมากๆเลยนะคะสุดท้ายนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็สมหวังในทุกประการนะคะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมแนวทางของหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2568 ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไรเชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะแนวทางหวยฮานอยรอบเฉพาะกิจพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 9 สิงหาคม 2568
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ